บทสัมภาษณ์นะครับผม ของโค้ชของเราอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย มีการพูดที่ผมก็แบบไม่เข้าใจก็ช็อกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเขาได้มีการสัมภาษณ์ล่าสุดออกมาว่าพูดอารมณ์ประมาณว่า ถึงเราเนี่ยจะจัดนักเตะชุดหลักลงเลยเป็นนักเตะชุดเต็มๆลงเลยเนี่ยตัวจริงลงเหมือนพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะชนะคริสตัลพาเลซได้ง่ายๆ อยู่ดีนะครับผมซึ่ง <laughs> มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นบทสัมภาษณ์ที่แบบทำไมต้องพูดอย่างนี้อ่ะเราไม่เข้าใจอ่ะแฟนผมมันก็ช็อกๆกันไปอ่ะแบบ มันน่าจะมีคำพูดที่ดีกว่านี้ไหมอาร์เนอร์สล็อตคือหลายๆบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดออกมาผ่านสื่อบ่งบอกหลายอย่างมากนะครับผม ผมเชื่อนะว่าแฟนหงส์หลายๆคนอ่ะมีกำลังศรัทธาแรงศรัทธาในโค้ชคนนี้น้อยลงไปเยอะมากเพราะว่าผลงานที่ผ่านมามันหนักจริงๆรวมถึงการที่เขาออกมาสัมภาษณ์ในช่วงหลังเนี่ยมันเป็นการพูดแนวติฝั่งตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆนะผมแต่มันไม่ใช่เป็นการติแบบเล่นไม่ดีเองเรายอมรับอะไรไม่ได้ยอมรับสภาพอะไรนะแต่ว่ามันเป็นการพูดเหมือนแนวแซะๆแท้ๆผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ชอบอ่ะแฟนหงก็ไม่ชอบแฟนบอลก็ไม่ชอบนะผมรวมถึงก็มีข่าวดราม่าเล็กน้อยว่าคริสตัลพาเลซเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ให้เกียรติเขาหรือเปล่าเพราะว่าส่งตัวเด็กเยอะมากอ่ะส่งเด็กเยอะนะครับผมทำให้ส่งเด็กเยอะ ส่งตัวสำรองส่งชุด เล็กลง ทุยส่งชุดเล็กลงเยอะไปนะผมทำให้ฝั่งพาเลซเขาก็มองว่าอาจจะเป็นการที่แบบ ไม่ให้เกียรติเขาไหมซึ่งผมก็มองว่าการที่เขาจะมองแบบนั้นมันก็ไม่แปลกเลยนะมันก็จริงๆอ่ะ <laughs> นักบอลนักเตะลิเวอร์พูลก็งงทำไมกูไม่ได้ลงวะแฟนบอลก็งงว่าทำไมไม่จัดตัวแบบนี้ลงเหมือนกันอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าน้าโหน่งเขาคิดอะไรอยู่นะครับ <sighs> ช่วงนี้ลิเวอร์พูลหนักหน่วงมากนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับว่าตาราง3นัดล่าสุดที่จะต้องเจอเนี่ยนัดต่อมาครับผมวันมะรืนนี้ครับคืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์เนี่ยแอสตันวิลล่า บุกมาเยือนที่แอนฟิลด์นะครับผม <laughs> บุกมาเยือนที่แอนฟิลด์อีกแล้วกูนะกูเสียไปหมดแล้วเนี่ยนะก็ลิเวอร์พูลครับจะต้องเล่นกับแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์นะซึ่งแอสตันวิลล่าเพิ่งไป ชนะซิตี้มาด้วย 1-0 นะครับผมนัดนี้ครับเราก็ต้องมาเจอกับสิงโตผงาด แล้วเล่นที่แอนฟิลด์อีกแล้ว <laughs> โอ้ย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกลางสัปดาห์หน้าครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมการเก็บแต้มจะต้องเจอกับเรอัลมาดริดด้วยและต้องไปพบกับแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์หน้าโอ้โห3นัดล่าสุดที่เราจะเจอเนี่ยเรียกได้ว่า เสี่ยงตายมากนะครับผม ถ้าลิเวอร์พูลฟอร์มกระท่อนกระแท่นอย่างนี้นะ แล้วไปเจออีก3ทีม อย่างเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้และแอสตันวิลล่าเนี่ยคือ เดทหาแน่นอนนะครับผมก็ต้อง เอาใจช่วยเด็กหงส์แล้วก็นักเตะทุกคนนะผมว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีดราม่าเยอะภายในทีมมากทั้งตอนนี้คืออาร์เนอ สล็อตขึ้นเป็นเต็ง2นะครับของ เต็งกุนซือที่จะ โดดเด้งออกไปนะตอนนี้คือตูดเริ่มร้อนแล้วนะมันก็ไม่แน่ใจว่า ถ้า3นัดเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวนัดชี้วัดเลยนะสำหรับผมนะคิดว่ามันเป็นตัวนัดชี้วัดเลยอ่ะเพราะมันเป็น3นัดที่โคตรโหดถ้าเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บแต้มได้เยอะหน่อยอ่ะสัก ถ้าเกิดชนะสัก 2-3 เกมได้ <laughs> ต้องเป็นไปได้อะผมเชื่อว่ามันจะเป็นตัวจุดเปลี่ยนได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดยังจะเดี้ยง3นัดรวดเหมือนเดิมเนี่ยหรือแม้แต่แพ้สัก2นัด3นัดไปเลยเนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลมันก็จะจมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ damage ในโซเชียลเนี่ย รุนแรงมากรุนแรงมากๆนะครับผมตอนนี้คือโดนอัดเละเลยนะแฟนหงส์ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมอีก3นัดเราต้อง กั้นหายใจดูลิเวอร์พูลมาโดยตลอดจริงๆในซีซั่นนี้ มาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงข่าวสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เนอ สล็อตก็ ไม่ค่อยดีนะผมส่วนตัวผมไม่ชอบเลยการที่แบบพูดแนวๆนี้มันดูเหมือนเป็นการ เป็นการดูถูกทีมตัวเองหรือเปล่าดูหมิ่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นการพูดแนวความหมายมันโดยในไปทางนั้นได้เหมือนกันนะครับผมมันก็แล้วแต่ว่าผมคิด มันก็ดูเหมือนจะใช่แค่แนวเนี้ยแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่การที่โค้ชเราพูดแบบนี้ใส่ทีมนะครับ ด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีกระแสเกี่ยวกับผู้จัดการทีมใช่ไหมที่มีการโดนติหนักมากทำให้กระแสของ คนเก่ากลับมาครับผมอย่างเยอร์เกนคล็อปนะครับแสงเยอะไปไหมขออภัย เยอร์เกนคล็อปนะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้แฟนหงส์แฟนลิเวอร์พูลทุกคนในโลกนี้ได้ nickname ของกองเชียร์ขึ้นมาว่า The Kop ก็มาจาก โค้ชที่เป็นเจอร์เกนคล็อปที่คุมอยู่นะครับผมเชื่อว่าคนนี้ แฟนหงส์คิดถึงแน่นอนผมก็คิดถึงมากคือด้วยความที่หลายๆคนอะไร้ความศรัทธาในน้าโหน่งไปแล้วนะครับผมคลิปเมื่อประมาณ 3-4 คลิปที่แล้วผมก็บอกว่าพยายามอยากจะให้ทุกคนเชื่อใจเขาไปก่อน หลังจากนั้นหลังจากที่ผมพูดตอนนั้นนะแพ้แบรนท์ฟอร์ด แพ้พาเลซ <laughs> แล้วเดี๋ยวก็มาเจอแอสตันวิลล่าต่อเรอัลมาดริดแมนซิตี้เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเหมือนกันคนหนึ่งแหละที่3นัดต่อจากเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะได้เป็นยังไงบ้างจะเก็บแต้มได้สักกี่แต้มนะผมมี9แต้มให้เก็บเนี่ยมี9แต้มให้เก็บเนี่ย จะเก็บได้กี่แต้มมาดูกันนะครับผม ส่วน พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาไปดูพรีเมียร์ลีกกันเนาะ มีบอลพรีเมียร์ลีกเตะกันอีกแล้วนะผมก็ run กันยาวๆเลยนะฟุตบอลนะครับผมตอนนี้โอเคเนาะ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมช่องของเรานะครับผมขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมไปเจอกันครับ